สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการ ปะติดรูปฟาร์มหรรษาของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆ ปะติดรูปอะไรค่ะ ไปดูกันเลย
หลังจากที่เราติดนกไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เรามาติดพระอาทิตย์กันดีกว่า โดยเราจะใช้ วงกลมสองวงนะคะ คือสีเหลืองและสีแดงนั่นเอง ผู้ปกครองลองเอาสีเหลืองกับสีแดงมาประกบกันดูนะคะ ถ้าสีแดงค่ะ ขนาดเท่ากับสีเหลืองผู้ปกครองสามารถ เล็มขอบสีแดงออกก่อนได้นะคะ ขั้นตอนการติดค่ะ คือให้เด็กๆหยิบกระดาษสีเหลืองเข้มขึ้นมาเลยค่ะ จุ่มกาวนะคะ แล้วก็ทากาวลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย คุณครูจะให้พระอาทิตย์ของคุณครูอยู่ฝั่งนี้นะคะ หรือว่าเด็กๆจะให้อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ คุณครูจะติดลงไปก่อนเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็กดกดค่ะ เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ทาทากาวเลยค่ะ และจะวางทับลงไปที่สีเหลืองค่ะ ให้กลึงกึ่งกลางสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พระอาทิตย์ของเรา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ติดปะรูปพระอาทิตย์กันไปแล้วใช่ไหมคะ วันพรุ่งนี้นะคุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆเนี่ยติดปะรูปอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ